นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สสและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์แถลงข่าวกรณีที่มติครม.อนุญาตให้ชาวต่างชาติซื้อที่ดินได้ว่าเมื่อวานนี้ตนได้ยื่นให้ผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจสอบว่ามติดังกล่าวขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหรือไม่เพื่อส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมติดังกล่าวสามารถให้ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนหรือซื้อพันธบัตรในประเทศไทยได้ไม่น้อยกว่าสามปีเพราะรัฐบาลต้องการกู้เงินจากนักลงทุนต่างชาติแลกเปลี่ยนกับการซื้อที่ดินในประเทศไทยยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพมหานครมีที่ดิน เก้าจุดแปด แสนไร่สมมุติเป็นพื้นที่ของราชการ แปดหมื่น ไร่ก็จะเหลือที่ดินอีก เก้าแสน ไร่หากมีชาวต่างชาติมาซื้อ เก้าแสน คนคนละหนึ่งไร่ก็น่าจะหมดที่ดินก็จะเป็นของชาวต่างชาติทั้งหมดส่วนคนกรุงเทพพื้นเพเดิมก็จะกลายเป็นแค่ผู้อยู่อาศัย นายมงคลกิตติ์ระบุว่ามาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ระบุว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้แต่เรามีผู้นำที่สิ้นไร้ไม้ตอกและจนมุมตนคิดว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันถ้าสิ้นไร้ไม้ตอกขนาดนี้ก็อยากให้ทำถูกต้องตามกฎหมายโดยให้สสพรรคพลังประชารัฐและสวสองร้อยห้าสิบคนที่ท่านแต่งตั้งมากับมือให้ยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งโดยเพิ่มวงเล็บสองว่าในกรณีที่ผู้นำประเทศสิ้นไร้ไม้ตอกจนหมดปัญญาหาเงินมาดูแลประเทศให้สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้จำเป็นต้องนำแผ่นดินของบรรพบุรุษไปแบ่งขายได้เพื่อแลกกับเงินทุนของต่างชาติก็สามารถขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติได้นายมงคลกิตติ์เปิดเผยด้วยว่าในวันที่สี่พฤศจิกายนตนจะรวบรวมผู้เสียหายเบื้องต้นจำนวนยี่สิบรายไปยื่นต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ระงับยับยั้งมติครม.ให้คุ้มครองชั่วคราวมติครม.ดังกล่าวจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยถึงที่สุดจากนั้นตนจะทำหนังสือไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อขออนุญาตในการรณรงค์ล่ารายชื่อประชาชนที่คัดค้านการขายที่ดินให้ต่างชาติ